ชีวิตดีๆไม่มีอะไรง่าย ชีวิตง่ายๆไม่มีอะไรดี ทุกคนแม่งมีความฝันอยากตามล่าฝันกันหมด คุณคิดว่ามีคุณแค่คนเดียวที่คุณล่าฝัน
คุณต้องรู้ว่า ชีวิตคุณอะต้องการอะไร
อืม
แล้วคุณอยากเป็นแบบไหน
อืม
แล้วให้คุณพยายามให้คุณเป็นแบบนั้น
อะไรที่ว่าดีก็ทำต่อ อะไรที่ไม่ดีก็ปรับปรุง มันเป็นเรื่อง simple ที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ ถ้าเลือกได้ก็อยากบ้านรวยวะเอาพูดตรงๆ ถ้าเลือกได้ก็อยากจะมีพร้อมแหละ ไม่มีใครเลือกได้อยากบ้านจนแล้วมาทำธุรกิจเพื่อให้คนชมว่าตัวเองแม่งเก่งหรอก ไม่มีทาง
ผมเป็นคนที่ไม่ประหยัดเงิน แต่ว่าผมต้องมั่นใจว่าผมต้องหาเงินให้มากกว่าที่เราใช้ ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณใช้เงินเก่ง คุณต้องหาให้เก่งยิ่งกว่านั้นอีก
ผมอยากให้ทุกคนอะ มีวินัยอะแต่ต้องเป็นวินัยที่ยากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ
อืม
ผมเลยคิดว่า ถ้ามันเป็นเรื่องที่ยากขึ้น ยากขึ้น ยากขึ้น ยากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นน่ะ
อืม
พยายามพาตัวเองอะ
อืม
ไปในสิ่งที่ ทุกคนไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้
อืม
จนโทษคนอื่นได้ เกิดมาจนโทษคนอื่นได้ ตายเป็นคนจนคุณต้องโทษตัวเอง กูจำได้ทุก moment แล้วกูจะไม่มีวันที่จะกลับเป็นอีกจุดนั้นอีก ความลำบากแม่ง ไม่เคยปราณีเรา
ถ้าคุณยังทำอะไรเหมือนคนปกติที่คุณทำอยู่อะ คุณก็ได้รับในแบบคนปกติที่คุณได้รับ ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเหรอแต่ต้องการผลลัพธ์ที่แตกต่างเหรอมันมีแต่คนบ้าที่คิดอะครับ คือคุณอยากแตกต่าง คุณอยากเปลี่ยนแปลง คุณอยากได้รับอะไรมากกว่าคนอื่น คุณก็ต้องทำสิ่งที่มันไม่เหมือนคนอื่น
ทุกคนเนี่ยมีความชอบอยู่แล้ว เช่นบางคนอาจจะชอบทำขนมบางคนอาจจะชอบอนิเมะชอบดู Netflix อะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณชอบ คุณต้องมั่นใจว่า มันหาเงินให้คุณได้ ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่คุณชอบ มันหาเงินให้คุณไม่ได้ คุณต้องยอมทำในสิ่งไม่ชอบ เพื่อให้มันหาเงินเสร็จปุ๊บ ทำในสิ่งไม่ชอบเพื่อมันให้ได้เงินเสร็จปุ๊บค่อยเอาเงินตรงนั้นไป spending ในสิ่งที่คุณชอบ
มันมีความ สม่ำเสมอ มันมีความกระทำต่อเนื่อง มันก็เหมือน habit ที่ติดตัวเราไป อะไรต่างๆนานาที่เราทำมันมาเรื่อยๆ ทำแม่งทุกวัน ทำแม่งตลอดเวลา ทำแม่งไม่หยุดอะ สักวันหนึ่งอะ คุณต้องเก่งเอง นั้นทุกอย่างผมมองว่าต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะประสบการณ์ แล้วถ้าเราอดทนอีกนิดนึงทุกอย่างมันจะสวยงามเสมอ ผมเชื่ออย่างนั้น แต่ว่าจะให้มันสำเร็จมันไม่ได้ กราฟคนเราในการทำธุรกิจหรือการมีชีวิตที่มันสวยงามมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ค่อยๆขึ้นแล้วก็ชึดขึ้นไปอย่างนี้เลย
เราต้องมีวินัยในทุกๆเรื่อง และพยายามทำในเรื่องที่คนอื่นทำไม่ได้
ครับ
ผมไม่มีทางเลือก ผมแพ้มาเยอะแล้ว ผมแพ้มาทุกอย่างแล้ว ผมขอชนะทีเดียวพอ แล้วผมชนะในมุมของ IHAVECPU นี่แหละ
ช่วงแรกๆอ่ะเคยท้อไหม
ท้อเป็นเรื่องปกติใครไม่ท้อบ้างอะท้อคุณต้องลุกไวเพราะคุณต้องไปต่อ ไม่มีทางเลือกอะเราเลือกเส้นทางตรงนี้แล้วมันท้อได้แต่เราก็ถอยไม่ได้เราก็แค่ก้าวขึ้นมาใหม่ในทุกวันอะ
คนเรามันชอบแบบเอ้ยวันนี้พักก่อนเว้ย เฮ้ยวันนี้รางวัลชีวิตตัวเองเว้ย
ครับ
มันจะรางวัลชีวิตมันจะรางวัลชีวิตอะไรทุกวันครับ ของมันต้องมีเว้ย วันนี้พักผ่อนเว้ยไม่ทำมั่งเหนื่อยมาเยอะละอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมพยายามอย่าไป หลอกตัวเองยกเว้นคุณจะพอใจที่ตรงนั้น
ผมเป็นคนไม่ปกติ ผมเป็นคนไม่ปกติแน่นอน เชื่ออย่างนั้น
ไม่ปกติในแง่ไหนคิดว่า
ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคน ที่หิวตลอดเวลากระหาย
ไม่วันพอ
ไม่พอ ขยันอย่างเดียวก็ไม่ได้ มีความรู้อย่างเดียวก็ไม่ได้ อะไรอย่างเดียวเนี่ยไม่มีวันที่จะสำเร็จได้คุณต้องมีหลาย factor ในการที่จะประสบความสำเร็จ จังหวะโอกาส
ถ้าอยากสำเร็จอะต้องทำตัวให้ แตกต่างจากคนอื่น
ยังไงดีพี่
ก็ทุกอย่างที่แม่งแตกต่างได้ก็พี่คิดว่าผมเหมือนใครไหมล่ะผมก็ไม่เหมือนใครนั้นเราก็ต้องแตกต่างจากคนอื่นมีความบ้ามากกว่าคนอื่นใช่ป่ะเราสามารถเป็นเจ๊หงได้เป็นสไปเดอร์แมนแมนยู5พอก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ป่ะหรือว่าเราอาจจะเป็นพูดคำคมก็ได้หรือว่าเราอาจจะ test สเปคพูด content พูดอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเล่นเกม stream เกมเกมผีก็ได้ตกเก้าอี้ก็ได้คือหมายความว่า วินาทีที่เราเป็นอะไรอย่างนั้นนะครับพยายามหาจุดเด่นของตัวเองให้เจอและพยายามเป็น top of mind หรือว่าเป็นจุดที่ทุกคนนั้น expert ให้ได้
มันไม่ใช่คุณคนเดียวที่อยากที่จะมีความรู้หรือว่าไม่ใช่คุณแม้กระทั่งมันไม่ใช่คุณคนเดียวที่อยากประสบความสำเร็จมันไม่ใช่มีคนคนเดียวที่คุณอยากไม่อยากรวยถ้าทุกคนอยากรวย10คนอยากรวยพอแข่งได้100คนอยากรวยนี่เริ่มยากหมื่นคนแสนคนล้านคนอยากรวยอ่ะ โห
อนาคตมันขึ้นอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราตั้งใจทำในปัจจุบันให้มันดี แต่ถ้าเราทำปัจจุบันให้มันดีอ่ะอย่างน้อยโอกาสที่อนาคตมันจะดีอ่ะมันต้องมีมากกว่าที่มันไม่ดีสิ
ขยันกับคนล้านคน ตั้งใจกับคนล้านคนสม่ำเสมอกับคนล้านคน สม่ำเสมอเท่าไหนอ่ะ ก็เท่าที่มึงจะไหวอ่ะ แต่ไหวแค่ไหนอ่ะก็เท่าที่มึงจะทำได้
สมมติว่าเราเจอเรื่องเครียดๆมาเรื่องนึงหรือว่ากระทั่งผมทะเลาะกับแฟนมาหรือว่าทะเลาะกับใครมาก็ตามแต่หรือว่ามีคนมีเรื่องที่ไม่ดีมาผมก็ต้องทำงานต่อ เพื่อ หนึ่งคือเราจมกับตรงนั้นไม่ได้ เพราะจมกับตรงนั้นไม่ได้คือมันจะเสียเวลาเรา นิดนึงละเราจะเสียเวลาเราลูปนึงเต็มๆสมมติว่าเราไม่อยากทำงานเราขี้เกียจทำงาน ใช่ไหม แล้วเราไม่ทำงานอ่ะ สุดท้ายแล้วคุณเสียทั้งงาน แล้วคุณเสียที่คุณเป็นขี้เกียจทำงานอีกหรือว่าเพลอะ
จริง
คุณจะรู้สึกผิดตลอดชีวิตนะสองอันแล้วนะแล้วคุณจะเสียเวลาตอนนั้นไปด้วยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีเลยดังนั้นเนี่ยเวลาผมเครียด หรือว่าผมท้อ ผมจะยิ่งทำงานเพราะอย่างน้อยกูท้ออ่ะ กูก็ได้งาน
อย่าพยายามเอาเงิน มาเป็นตัวตั้ง เพราะถ้าคุณเอาเป็นเงินเป็นตัวตั้งเมื่อไหร่ ชีวิตคุณจะนึกถึงแต่เงิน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  คุณเอาความชอบของคุณ มาเป็นตัวตั้งคุณเอาความ คุณเอาความชอบของคุณเป็นตัวตั้งคุณเอาอะไรต่างๆที่คุณคิดว่าคุณแตกต่างจากคนอื่นอะ เอามาเป็นตัวตั้งแล้วคุณก็ใส่มันไปใส่มันไปใส่มันไปแล้วก็ สักวันหนึ่งมันก็จะเงินจะตามมาเองตามมาทีหลัง
ถ้าคุณทำในสิ่งที่ทุกคนไม่ใช่ทุกคนจะทำได้อะ คุณจะถูกมองว่าคุณเก่งขึ้นเด็ดขาด วันเนี้ย ต้องทำให้ดีที่สุดที่จริงแล้วมันไม่ต้องใช้คำว่าวินัย มันต้องใช้คำว่าเวลาที่เสียไปอ่ะอย่าให้ปล่อยเวลาที่เสียไปเพราะเวลามันเดินไปแล้วตลอดเวลา
ในการที่เด็ก นักศึกษาที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้เนี่ยจะสามารถเติบโตไปเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจที่รวยระดับร้อยล้านพันล้านได้เนี่ยจะต้องมีบ้านที่
ครับ
back ดีต้องมีเส้นสายในการทำธุรกิจต้องมีโน้ตฮาวเฉพาะทาง
ไม่ผมว่าทุกอย่างแม่งต้องขึ้นอยู่กับตัวเองก่อน
อืม
คือผมมองว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเองก่อนหมายความว่า ตอนแรกพี่เปาก็ไม่ได้มี connection ไม่ได้มีเส้นสายไม่ได้มี back ที่มันดีใช่ไหม
ครับ อืม
ครอบครัว โอเคพ่อแม่อยู่ด้วยกันโอเคพ่อก็ดูแลเรื่องงานให้คุณแม่ทำกับข้าวให้อย่างงู้นอย่างนี้แต่ผมเริ่มต้นผมคิดว่าจุดละสุดท้ายจุดเริ่มต้นเนี่ยมันต้องเริ่มที่ตัวเองก่อน
โอเค อ่า
ถ้าคุณไม่เริ่มที่ตัวเองคุณจะเป็นยังไง
บิวตัวเองให้ได้ก่อน
คือบิวให้ตัวเองเป็นดาวฤกษ์ไง
อ่า
บิวตัวเองให้เป็นดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแสงสว่างตัวเอง
โอเค
โดยที่ไม่ต้องพึ่งแสงจากใคร
อ่า
ถ้าคุณบิวตัวเองให้เป็นดาวฤกษ์ได้ให้เป็นแสงสว่างตัวเองได้อะใครๆก็อยากที่จะเข้าหาคุณ
Work life balance ใช้ได้แต่คุณไม่รวย
อืม
Work life balance มันใช้ได้จริงแต่คุณจะไม่รวย
อยากรวยต้องบ้าๆอย่างงี้ต้องแบบทำงาน
อยากรวยต้อง active หน่อยเพราะว่าสมมติว่า work life balance มันมีอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้วถ้าทุกคนคิดว่า work life balance จริงๆมันจะไม่มีใครรวยมันต้องมีคนที่แตกต่างคือ work life balance ก็คือ work ไม่ balance work อย่างเดียวคุณก็จะรวยแต่ถ้าคุณเลือก work life balance คุณก็จะไม่รวยแต่คุณอาจจะมีความสุขแต่พี่เองพี่เป็นคนที่ขอมีเงินก่อนความสุขมันจะตามมาความสุขยั่งยืนความสุขถาวรก็จะตามมาพี่เป็นคนคิดว่ากูขอเหนื่อยวันนี้ก่อนเหนื่อยไม่กี่ปีเหนื่อย10ปีเหนื่อย20ปีสบายตลอดชีวิตดีกว่าทำไปเหนื่อยไปทำไปเหนื่อยไปพี่ไม่ชอบขอเหนื่อยก่อนช่วงที่เรามีแรงช่วงที่เรามีกำลังช่วงที่เรามีพลังมี energy มีอายุที่เหมาะสมมีวุฒิภาวะที่เหมาะสมมีความรู้ที่เหมาะสมอะไรต่างๆนานาเนี่ยขอเหนื่อยก่อนขอเหนื่อยให้เต็มที่จนกว่าจะหมดแรงหมดแรงเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันในจุดนั้นแต่ถ้ายังไหวอยู่ยังสามารถทำงานได้อยู่ที่จะทำงานตลอดเวลาเผื่อว่าวันหนึ่งเราไม่ไหวแล้วใครจะไปรู้อนาคตอะพี่ทำงานมา12ปีอะพี่เริ่มต้น iHAVE มาตั้งแต่อายุ25ปัจจุบันอายุ37 12ปีไม่เคยหยุดทำงานทำให้เป็น habit ทำให้เป็นแบบรู้สึกว่าเฮียวันใดวันหนึ่งมึงตื่นมาไม่ทำงานแล้วมึงผิดอะมึงพลาดโอกาสในชีวิตไปแล้วมึงเสียเวลาวันหนึ่งในชีวิตไปแล้ววันทุกวันมันมีค่าเวลาแม่งผ่านไปทุกวันทุกวันทุกวันอย่างน้อยเนี่ยขี้หมูขี้หมาเนี่ยต้องได้งาน